ข้าวก็ยังโกงข้าวที่หน่วยงานภาครัฐแจกให้กับเกษตรกรหว่านไปแล้วข้าวเม็ดลีบข้าวเป็นโปลิโอมีเหรอครับ
ด้วยความรักนะต่อน้องณัฐวุฒิถามว่าข้าวที่หว่านไปเม็ดลีบเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่รวงข้าว
ถูก
ถ้าถามกันอย่างนี้ผมก็จะถามว่ามันรีบไปไหน
ผมว่าช่วงหลังนี่ท่านประธานชักเลอะเทอะแล้วนะครับท่านประธานมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มีการโกงพันธุ์ข้าว
เพราะผมเคยปฏิเสธไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมไม่โกง
อ้าว
ไอ้พันธุ์ข้าวที่แจกให้เกษตรกรไปนั้นเนี่ยไอ้เม็ดไหนจะขึ้นไม่ขึ้นนะผมไปบังคับมันไม่ได้ท่านประธาน
ใช่ ที่บอกว่าเมื่อวานไปแล้วเนี่ยไปบังคับไม่ได้ว่าให้เม็ดไหนมันขึ้นให้เม็ดไหนไม่ขึ้น ทำไมเวลาท่านเลือกเมียแล้วท่านก็ไม่เลือกพันลีบอย่างนี้ไปแบบน้ำขุ่นๆผมยอมไม่ได้ครับท่านประธานหรือท่านประธานให้ผมยอม
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับท่านเลยนะครับ
รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น